การนี้ก็ลงได้จบลงไป ลำดับต่อไปจะได้รับชมการฟ้อน ตามขบวนท่านะครับต่างๆขอเสียงปรบมือให้กับช่างฟ้อนของกำโน
ครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์นะครับท่านคณะศรัทธาทั้งหลาย การแสดงที่ทุกท่านจะได้สดับรับชมต่อจากนี้นะครับ เป็นการแสดงฟ้อนดาบฟ้อนเจิง นะครับถือเป็นหนึ่งในนาฏยการล้านนา ที่เราคณะศิษยานุศิษย์และเจ้าตำบลวังหลวง จะได้น้อมถวายเป็นชุดสุดท้าย ส่งให้หลวงพ่อนะครับ ผู้แสดงนะครับนายสันติสุขจินะโสตนะครับ พี่น้อยเทนะครับ ฟ้อนนะครับในเจิงเมืองนะครับ เป็นเจิงเป็นลายนะครับ การแสดงบ่ใช่ว่า จะมาฟ้อนวันนี้นะครับเพิ่งได้รับการฝึกมานะครับแต่ฝึกฝนมาหลายแรมปีนะครับเพื่อให้การแสดงในวันนี้ทรงหลวงพ่อให้สมบูรณ์ที่สุด ก่อนที่จะจับอาวุธนะครับหรือจับดาบ จับหอกหรือจับไม้ค้อนนะครับ ก็จะมีการฟ้อนตบมาพาบ ตบมาพาบก็คือการตบไปตามร่างกาย นะครับเพื่อดังเสียงเหมือนประทัดนะครับ ในหนึ่งนะครับคนมาเกามันบอกว่า เป็นการตบเพื่อปลุกขวัญนะครับปลุกคาถาใส่มือตบไปตามร่างกายก่อนจะจับดาบจับอาวุธของมีคมก็คือมันเหนียว นะครับแถมในหนึ่งทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นการเอ็กซ์ไซส์ร่างกายก่อนที่จะจับอาวุธหรือของมีคม หลังจากที่ฟ้อนเจิงนะครับฟ้อนลายมือแล้วก็จะเป็นลายดาบ บ่อยๆครั้งนักนะครับตีบ้านบางหลวงเอาจะได้รับชมการแสดง นะครับฟ้อนดาบฟ้อนเจิงจะนี่ นะครับโดยลูกศิษย์โดยคณะศิษยานุศิษย์ นะครับที่ไปร่ำเรียนจากต่างตีต่างถิ่น นะครับนำวิชาเหล่านี้มาหับใจ หลวงพ่อในวาระสุดท้าย
ขอคือดวงวิญญาณ ของหลวงพ่อพระครูพิสารพัฒนคุณ ขอดวงวิญญาณของหลวงพ่อได้รับรู้รับทราบณเวลานี้ลูกศิษย์ลูกหา คณะศรัทธาลูกหลาน ได้น้อมส่งสการ เพื่อกับดวงวิญญาณของตุลุง ในการส่งสการในครั้งสุดท้าย โดยคณะลูกหลาน พี่น้องชาวตำบลวังหลวง ในการฟ้อนถวายอันสวยสดงดงามนี้ พี่น้องได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับ จบลงไปครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนอะ